สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่ของตัวอาญานะคะ ทุกคนตบมือค่ะ เป็นสกินระดับ limited กันนะ วันนี้เราจะมาทำการสอนรับสกินอาญากันนะคะ คือไม่เชิงว่าฟรี แต่ก็คือคุ้มมากอะทุกคน ในราคาเพียงแค่ 9 คูปองเท่านั้นนะคะ เป็นสกินระดับ limited เขียวนะเดี๋ยวเรามาหมุนดูรอบๆสกินก็จะเป็นประมาณนี้น่ารักมากๆเลย คือจากที่รู้ๆกันนะคะว่าทุกคนสกินระดับ limited เขียวเนี่ยเปลี่ยนแค่ชุดแต่ยังไงมันก็คุ้มอยู่ดีอะแบบตั้งแค่9คูปองเองอะแบบบาดตาบาดใจบาดไตมากนะคะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวี7เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย เดี๋ยวเรานะคะกดมาตรงนี้นะคะหน้าเริ่มกิจกรรม กดเข้ามาตรงรถเข็นเลยก็จะเป็นเติมปองต้นเดือนนะคะ กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะคะจนถึงวันที่ 14 นะคะ นี่ก็จะเป็นการเติมคูปองครบกำหนดเนี่ยนะคะ แล้วก็เข้ามาล็อกอินให้ครบ 7 วันก็จะได้ไปเลยอ้าวคือมันพิเศษกว่านั้นนะคะ ทุกๆต้นเดือนอ่ะมันจะมีสกินใหม่เข้ามา <laughs> แบบให้เติมคูปองอะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็พร้อมกับล็อกอินนะคะ จะได้เป็นลูกแก้วทองไปอีก 10 ลูก วันที่ 1 วันที่ 3 4 5 6 ก็ได้ไป10 ลูกนะคะ วันที่ 2 จะได้เป็นสกินตัวอาญาเนี่ยนะคะ เช่า 7 วัน แต่วันที่ 7 นะคะ ก็จะได้เป็นล็อกอินเพื่อรับสกินถาวรก็จะมี คือไม่ได้มีแค่สกินตัวอาญาตัวเดียวนะคะทุกคน ก็จะมีสกินตัวอิลูเมียทหารนะกับตัวเอ็กเนียวนะคะ เราแนะนำว่าให้เอาตัวอาญาดีกว่า น่ารักดี น่ารักดีแบบกรุบกริบมาก คือลืม spoil skin ไง คือมันกิจกรรมมันเยอะจนเริ่มเบลอนะคะ เริ่มเบลอสถานะยังเบลอเบลอแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำการล็อกอินเอาลูกแก้วทองกันไปก่อนนะคะ คือมันคุ้มตั้งแต่ 9 คูปองได้ลูกแก้วทอง 10 ลูกละ เราขอยอมรับเลยนะคะว่า กิจกรรมเติมปองครบกำหนดเนี่ยเป็น กิจกรรมที่คุ้มที่สุดใน ROV ละอ่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำการใช้ลูกแก้วทองกันนี่แหละทุกคน มากดมาตรงนี้นะคะ ลูกแก้วทอง ตอนนี้คือเลขนำโชค 19 ก็คือ มันตันประมาณ 60 นี่แหละ น่าจะได้ของดีๆนะคะ คือสำหรับใครยังไม่ได้เคยสุ่มลูกแก้วทองนะคะ ก็มาดูรางวัลนะ รางวัลก็จะได้เป็น ตาลเชิญ skin ตาลเชิญฮีโร่อะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะแต่เราต้องการผลึกเวลาเอาไปแลก skin นะ ตอนนี้ขาดแค่ skin ตัวอลิสตัวเดียวนะ มาทำการสุ่มไป ไปกดข้าม มากดนี้ก็ได้มา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 โอ้ยได้100เพชรนะคะ คือสุ่มเอาเลขนำโชคขำๆก็ได้ โอ้ยได้เอฟเฟกต์ซากุระมา ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เอาเลขนำโชคเพื่อจะได้ skin คือมันคุ้มนะทุกคนบอกเลยตรงนี้นะ แต่เรายังมีคูปองโอ้ยมีเพชรเหลือนี่ได้เพชรมานะคะ มา ตื้อเรามาสุ่มลอตเตอรี่ทั่วไปกันดีกว่า อุ้ยมีตั้ง14ลูกเยอะมาก มันต้องออกหน่อยแหละ สุ่มไปอีกนะคะ ยาวๆ เรากดข้ามเลยได้ไหมอุ้ยนี่ค่ะ ได้มาแล้ว ยินดีด้วยนะคะ ใช้ลูกแก้วมาหมุนไปกัน สุ่มลอตเตอรี่นะคะ วันนี้มันต้องออกละ บอกแล้ว บอกแล้ว บอกใครเนี่ย คือเลขนำโชคมันเยอะอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยแบบ เปอร์เซ็นต์มันก็เลยออกนะ มาการสุ่มเอาเลขนำโชคอีกรอบนะคะ ประมาณนี้ มารับรางวัลกันก่อนนะ มาทำการแลก skin กันนะคะ ก็จะเป็น skin ลูกแก้วแดงอันนี้สำหรับใครที่อยากได้ก็แลกไปนะ แต่ ใครที่ยังไม่อยากได้ก็ลองเก็บลูกแก้วเนี้ยเอาไปแลก skin อื่นก็ได้ ซึ่ง skin ระดับ supreme เนี่ย มันมีหลาย skin นั่นแหละทุกคน เริ่มไปใหญ่แล้วนะ เอ้ยมันแบบ มันไม่ได้มีระดับหลาย skin หรอก มันมีหลาย skin นะ มันแล้วแต่ช่วงเวลานะคะ คือเราก็ต้องหมั่นมาดู มันไม่มีเวลาบอกว่าแบบskin นี้มากี่วันกี่วันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันคุ้มนะคะ กิจกรรมนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะ คลิปนี้ก็หากใครชอบช่วยกันกด แชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งนะคะ ใครไม่ได้กดติดตามก็ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน กดติดตามด้วยนะ คือยอด sub ขึ้นช้ามาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ